กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบเก้ามีนาครั้งที่เจ็ดสิบห้า ตอนที่สอง บทที่แปดบทธรรมจักกัปปนวสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควตาปาราณสียังวิหารติสิปตเนวิกตเยตะโขภควาปัญญาโลกิเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเว อันตาปปัพพชิเตนะนาเสวิตพายโยจยังกาเมตุกามะสุขานิกานิโยโคหิโนกัมโมโพทุสานิโยโค อนาลิโยอนันทสังอิโตโยจยังอนัตติลวทายุโยโคทุโกอนาลิโยอนัตถาอันอิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ อันเตนะนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาคถาเตนะอวิสัมพุทธาอาการณียานาการณียามายะ ปัญญายะสัมปทายะนิพพานายะสังวัตติ อัตมาจะอาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีโยทายะปัญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายมะ อายะเมวะอริโยอันไดโกมะโขเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโข สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักรณียานาการณีปทานยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อทังโขภิปะ ภิ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขาริยสัจจังชาติปีทุกขาจราปีทุกขาภาลายัมปีทุกขาโสกะปะละ ปะริเทวทุกขโมทะ มานะสุปายาสปีทุกขังอภิเยหิสัพโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยามปิชังนาละภาติตัมปีทุกขังสังกิเตนะปัจจุ ปาทานาคถาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขาสมุทโยริสัจจะยายังตัณหามโนภวะทิปานันทิระอาราหาปตาตตาปนิตันทินีเสยะทิทังกามาตนาภวตนาวิวัตนาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทริยสัจจัง โยตาตนาเยเยวะตัณหายะเออาเสทาวิคะนิโรโทจักโคปนินาสโกมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธากามินีปฏิปทาริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอันไตโกมะโขเสยะทิทังสัมมา มาธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานีทังทุกขาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานีทังทุกขาอริยสัจจังวริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณัง ทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกทัพทิอิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกทัพทิตังโขปานีทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพวิชาทัพทิอาโลโกทัพทิตังโขปานีทังทุกขังสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกทัพทิอิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกอุทัพทิตังโขปานีทังทุกขานิโรโธอริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชา อุทัพทิละอาโลโกทัพทิตังโขปานีทังทุกขานิโรโธอริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกทัพทิอิทัง ทุกขานิโรธากมีนีปฏิภานิสันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิ อาโลโกทัพทิ อานิทังทุกขาอริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทัพทิยาอุทัพทิญาณังอุทัพทิปัญญาทัพทิวิชาอุทัพทิอาโลโกอุทัพทิอิทังทุกขานิโรธาคมีนีปฏิภานิติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาอุทัพทิอาโลโกทัพทิตังโข ปานีทังทุกขานิโร โรธาคมีนีปฏิภานิติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกทัพทิตังโขปานีทังทุกขานิโรธาคมีนีปฏิภานิติเมภิกขเวปุเพอนานุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพทิญาณังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโก ยาวาติวันจะเมภิกขเวอิเมสุเตสุเตสุสัตติเวสุทัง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 ยาธนาสัตตังรัสสาวิสุทังอริสิเทวะตทังภิกขเวทวเกโลเกโลเกสัพพานิยาอริยาเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิตาทิถามุตโตปยาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุเตสุยะเตสุเวสุทังวะคังวะโสสรังสุวิสุทังอโหติ อาถาทังภิกขเว สเทวเกโลเกสมเกสมเก ปจาระสัเถวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธยะสัมพุทโธปจาสิ ญาณัญจะปนาเมมะตังอาจารย์อุปามาเมวิมุตติยันมติยาสตินันติดานิ ปุนัตตโพติอิตมโวจะภะคะวานตัมมนาปตวิกยาภิกขุภะคะวะโตภะติตังอภินัสโสอิปัสสะปนาเวทกนะตังยันยามานังอายตโมโคตันยันสาวิสังวิสังสัมมาทังนุวะติจาวิติสุมุตยังสัมพันธังนิโรธรรมติ อภติตังจะภะคะวตาธรรมสักเกกุมมาเทวาสัทธสุสาเวสุงเอตัมภะคะตานายังอิจุคเนวิกเรนุสลังธรรมจักขังอภติตัง ยังสมาเทนะ มาบมุนาวาเทนะมาเลนะ วาบมุนาวาเกนจิวาโลกันติอปานังเรวนังจตุมหาราธิกาเทวตาสัตตุวา นิวานังเทวะสัตตุนาเวสุง นาติสานังเทวนังอตุวาทายาเทวานุสาเวสุงยมนังเทวนังสัตตุวาทิตาเทวาสัตตุนาเวสุงอิตตนังเทวนังสัตตุวาทิตาเทวานัตถมนุสาเวสุงตุตนังเทวนังสัตตุวา นิอารติเทวาอตุนาเวสุงราชานังเทวนังสัตวาสัตวามาริมิตสัตวาเทวาสนันุนาเวสุงสัตมิมิตวาสัตตินังเทวาสัตนังสังวาริกาเทวาสัตนุนาเวสุงเอตัมภควตาปนายังอิติปคเนวิกเยนุตลังธรรมจักกังกวติตัง อัมภวติยังธรรมาวาสมุนาวา นะ มาเลนะบมุนาวาเกนะจิวาโลกันเมติติยังอเนเรนะเตนะมุหุเตนะชาวะพัมมโลกาลันโตอภุกันกันจิยัญจารังโจกาตุสัมกัมปิสัมมกัมปิสัมมเวทิอาปโมนาโอลาโอภาโสโลเกวะหุลโหติติกมเวเทวนังเทวานุภาวังอัตโหภวะอุทานังอุทานติอรยสิงวะโกโกตัญโยอัญญาติวตาโกโกตัญโยติติหังยมะสโมโกตัญญสายาโกตัญโยเทวมานังอโหสีติ